เอ้าเอ้าเอ้า
ได้ยังอ่ะโบกมือไวๆคือหยัง
นี่นี่มา
โบกมือไวๆนี่คือหยัง
แนะนำว่าเราเปลี่ยนใหม่ก็คือเรามาถึงแล้วก็เข้ามา
คือหู
ขอบคุณค่ะ
ข้างในนี้ เพราะว่า
ของ
คือหู
มันไม่มีรถมันปลอดภัย
พ่อท็อป ของพ่อท็อปนะจ๊ะ
เพราะว่าแม่ผู้ใดมาหอดก่อนกับมาถ่าในนี่นะเขาจะได้แบบประกาศกับพี่น้อง
ทำอะไรพ่อด้วยนะ ขอบคุณพ่อท็อปด้วย
ขอบคุณพอทอค่ะ
ค่ะแม่ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้
พ่อท็อปนะ
พ่อท็อป
ป้า
พ่อท็อปรูปหัวใจ
เออ ใช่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 รูปหัวใจด้วยนะผมท็อปรูปหัวใจด้วยใช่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 
ประกาศพร้อมกันว่าเทื่อหนาคือ งานได้กระซังเขามาหอดแล้วเขามาทางในโหลดนะจะจะได้จะได้มา
อ๋อ เอาเอา
เจอพร้อมกัน
ไม่ตกไม่ตก
ไม่ตกไม่ตก
สาธุ
เวลาเดนเลนเนอร์โทรอะ
เนาะ
กูว่าก็บ่ได้ออก
บ้านเมื่อวานนี้คนกำลังหลายเด้คนกำลังเยอะ
เข้ามาในนี้บอกบอก
นี่นะ
ฮะ
นี่นาโน่เพื่อน
อ่ะ
เอิร์นหาแอดมิน
พี่นาโน
โอ้ยแอดมินบอลลู
ค่ะ
เอิร์นหาแอดมินบ่
พี่
แม่
แอดมินบอลลู
นาโน
โทรแม่แอดมินแม่
แอดมินไปรออยู่
พี่มาเดียวแอดมินเจ้าไม่ทันเขานะนี่
โทรอะไรโทรอะไรอีนาอีนาโน่
มา มาอีหลี
คุณหญิงแม่ถูกหวยอีกดีวันนี้
ใช่
ปาด
ถูกห้าเก้าสองใบแต่ยิ่งกว่านั้นก็คือไปถูกสามตัวหน้าในใบเดียวกันด้วย
โอ
ป้
้
ว้าว นี่แหละ
โชคสองชั้น
โชคสองชั้นเพราะว่าวันนั้นบอกที่
ใบเดียวสองเด้งเลยนะ
เขาขึ้นได้ทั้งสองอันบ่เกินเนี่ย
โชคชัยไงที่เราไปหากันใช่ไหมขอให้
ได้ทั้งสองอัน
ได้ทั้งสองอัน
แม่โชคดีอะ
ได้สองเด้งเลย
อวยพรสองเด้ง
แม่นบ่
ใช่
ได้
จ้า
บ่แม่นเลือกเอารางวัลที่สอง
ผู้หญิงแม่นี่มันตลอด
บอล่ะเนาะ บอแม่นงานวัดจะไปเหลือง
มาเดียวมาเดียวมาแล้ว
มาเลยมาเดียว
อัน
เออเออเดี๋ยวหมดละหมดละ
โอ้ยออกมาได้ปะเนี่ย ออกจากนั้นก็ไม่ได้
ดอกมาได้
เป็นหยังเพิ่นเอิ้นแอดมินเพิ่นติ
ได้แอดมินเพิ่นมา
โอ้ยแอดมินผู้จัดการมาเดียวแม่
มาแม่อีปุ๋ยอีปุ๋ยอีปุ๋ยหน้าโน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขลามออก
โอ้ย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 
ผู้ที่กล้ามาเดียวเพิ่นเอิ้นแอดมินเพิ่นมาถ่าย
อุ๋งอิงสวัสดีพ่อท็อปช่องนี้
พ่อท็อปให้แล้วนะพ่อท็อปให้รางวัลลูกสาวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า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 มอนี่จะทำลูกหัวใจสวยๆ
เรียบร้อยใช่ไหม
ก็ทอรูปหัวใจ
อืม
ชอบรูปหัวใจ
สวัสดีด้วยนะคะ
เอกลักษณ์
โอ
ค่ะ
โอ้ย้นี่แต่ละชุดแม่
ย
โอ้พี่นาโน
แทบช็อก
เอ้า พอดีว่าถ่ายคลิปก็ถืองูถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงเราจะถ่ายอุ้งอิงหรือจะถ่ายนาโนนี่
ถ่ายนาโน
นาโนมาแรงมากเลย
นาโนแปลว่าเล็กนะ
อุ้ยแต่อันนี้ใหญ่มาก
อันนี้ไม่ไม่เละ
เดี๋ยวพอดีอ่ะเสียนนท์จะให้ไปดูไฟหน่อยนะ เป็นช่างไฟไม่ใช่เหรอ
ทางไฟไหมกำลังจบปปวสใช่ไหม
อ๋อช่างไฟค่ะ ปวชช่างไฟค่ะ
ปวชช่างไฟ
เม
ฮะคือดูถูกสร้างแต่งหนาหนูแท้แล้วกระจบสร้างไฟคือกันเนี่ย
อ้าว
บอสจูกับจบช่างไฟดิ
เดี๋ยวเอาจริง
อีหลีอะ
เมน
เอาพวก
แต่ว่าอันนี้บอสจูแล้วก็จบช่างไฟแต่ว่าขวาบวกช็อตแล้ว แต่อันนี้ขวาลบช็อตแล้วเนี่ย แล้วใครขึ้นใครขึ้น
อลิส
อะไรจ๋า
อลิส
ว่าอลิสงามบ่
สวยมากเลย
ติ๊งลิงติ๊งลิงติ๊งลิง
ไปยอมน้องค่ะพี่น้องมาเตะปากขาเพิ่นตัดตัดกำลังคู่ต่อสู้
อันนั้นอลิสอันนี้อะไรนี่อะไรนี่ อะไร
ปาด
อะไร
อะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้
บอกคือสิหมานแท้
น้อยๆนี่อลิสค่ะอลิส
เบิดเท่าใด
มาครับมื้อนี้ครับกลุ่มปิดวันแรก
ก็สื่อตัวเดียวไหมเก้าหาหาเก่า
นะครับ
ตัวละหาหมื่นจริง
อย่าว่า
ๆ
ร้อยสิบเก้า
เบิ่งสายตาเลาแหน่
เราฝัน
เขากลุ่มไปเลยครับอันนี้เขาเลย
หักแล้วเหลือเจ็ดร้อย
ทีมไล่สดอยู่ที่สตูดิโอครับมาฮอดไปแล้วครับตั้งติดตั้งอุปกรณ์แล้วเรียบร้อย
ยายไร ถ้าถ้าไม่คืนที่แปดริ้วถ้าไม่คืนไปตัวนะ ได้อีกตั้งสามร้อยบาทแต่เขาคืนเขาอั้นไง
บาสคุณหญิง
เราก็เลยได้ไปรางวัล
ห้าเก้า
แม่ถูกทุกงวดตั้งแต่ติดตามอุ๋งอิ๋งมา
ทุกงวดแหละทีละสองใบสามใบ
อีหลาหันมาตื่นให้เพิ่นได้ลูก
ต้องมาให้
อุ้ย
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 ตื่นแล้ว อุ้ย อุ้ยตกใจ อันนี้คือภาพตกใจ
กูเริ่มบ่ไว้ใจสองหนุ่มนี่แล้วล่ะ มันเอาฝนมานำดีดี มันเอาฝนมานำดีดีสองคนนี่
แม่นสองคนนี่แหละ
ไม่ใช่ เมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้
บ่ได้
โอ้อ่ะมาไม่ถึงเลยใช่ไหม
ไปเลย
ใช่ยังมาไม่ถึงเลย
ใช่แต่ว่าพ่อกันชัยน่ะอยู่ตลอดไง
อ๋อ
นี่แล้วตอนนี้เราต้องมาคุยกันว่าใครเอาผลมา
นี่ ใช่ใครใครใคร
ว่าแมนพอกันใช่ป่ะ
พ่อกันชัยหรือเปล่า
โอ้ยปอมแปมปอมแปม
อ๋อวอมแปม
อ้าวมีแต่คนเอิญแอดมินมาถ่ายคลิปสู่ จางจางมาถ่ายคลิปจาง <laughs> พ่อเอกเขาหาแอดมินเถอะ
บอก บอกไว้เต้น
เออ
แต่ว่าเขาต้องเอาหุ่นบึกกว่านาโน่เด้
นี่ต้องยังสั้นต้องบอกไว้ก่อน
พ่อเอกคือมีแม่สองกล่อง
ให้เรียนดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
ถ้าแม่นเรามีอีก มือถืออีกเราสิถืออีก
แบบเอาแบบสายันเศร้าน่ะสี่กล่องเลย
อา
สายันเศร้าน่ะ
แม่นเจ้าต้องหาขาตั้งมาใส่สี่กล่องได้เลย ครับสวัสดีครับ
มันกระทบ
สวัสดีครับ
มันแมนบ่ล่ะลูกเขาจานี่ แต่ว่ามีบัตรแข็งด้วยจ้ะบ่ได้มีเสือขายแต่ว่ามีบัตรแข็งงานวันที่หนึ่งขายได้
โอ้ใครอยากร่วมทำบุญนะครับกับพออีกไม่หน่อยน้องหญิงเนาะวัดหนองคูมาหน้างานทำบุญได้เลยแล้วกันรับบัตรแข็งชมหมอลำได้เลย
แม่บ้านมาบ่ดี
ฮะ
บัตรราคาเท่าไหร่พระเอก
โอ้ข่อยบ่จักทางข่อยแฮง
ร้อยยี่สิบ
ตกไกลเลยกรุงเทพ
ร้อยซาวเท่านั้น
ลง
บ่ถามเสียบี้เสียบี้น่ะ
เอง
ลงบุรพาวิถีเอ่อเขาบางบอเลยครับ
เป็นบัตรที่ระลึกความบ่
ลุ้นรางวัลได้ด้วย ไม่ต้องไปถึงหน้างานบัตรแข็งนี่เสียใจได้รางวัลตับ
ข่อยบ่จักทางเขาโทรถามทาง
วันนี้
อ๋อ
ฝนไม่ตกแน่นอน นอนไรฝนแล้ว
เป็นรางวัลอะไร เราพอจะแง้มได้ไหมรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เศร้าหัวแรงแดดเปรี้ยงเปรี้ยงว่าแต่
พ่อบ่ทันได้
อ๋อ
บ่ทันได้บอกว่ามีทองจังซี่นะบ่ทันได้บอก
โอเค ค่าแท้แน่นอนนะครับ
หา
เดี๋ยวพี่
หางวด
พระเอกบ่
น้องก็สะดวก
จากหนึ่ง
ทันได้บอกว่ามีทองคำบ่บอก
มาหน้างาน ทักได้บอกว่าเอก
บ่บอกเลยบ่บอกจ้ะบ่บอก
ทางเพจพ่อแม่องอิงนะครับ แล้วก็เพจบาวโทนเนาะสำหรับ
พ่อนนท์จะเหมากี่บัตรคะวันนี้
เนาะแม่
เอาจากบัตรดีนะกดดันเทเนาะบัตรเนี่ยเนาะ
กดดันแล้ว เอาได้ยินว่าถือเลขอยู่ได้หาแปดอ่ะ
ยิ้มมาหาเปียดสายซื้อสองหากับสอง
ให้พ่อนนท์บัตรแข็งแล้วหมอบัตรแข็ง
มือหวานเนี่ย ยี่มาเหมาบัตรแข็งอยู่ในองค์อิงทวงมาไลอยู่เนี่ยเปิดผมคือบ่เห็นมาไลพ่อเขาบ่เห็นมาไลหล่าสันว่า
เออ เออ
ก็เลยบอกว่าให้พ่อใส่หนีไฟกับเคียงเสียงเพิ่นเลี้ยวก็เดินลูกเอ้ยสนุก
ปานใดเนาะ
เออ
เอ
เออ
พ่อสิให้ลูกจักเทื
อ เออไว้ๆนี่แหละเน
อ
เออ
าะพ่อกำลังจิมัน
ให้จักล้านเนาะ
โอ้
โอ้
ให้ได้หลายๆเด้อจะได้ให้วิ่งจากล้านหนึงเนี่ยว่า
เออ
ขอจะสิบล้านได้บ่
เออ
เอ อ ปีนี้เห็นปะ
ปีนี้
ปีนี้ใช่สาธุ
อ้าวสาธุ
ไอ้พ่อนนท์มีเงินหลายๆพ่อได้ให้อีหลาจักสิบล้าน
มืออื่นก็ดี
มือก็ดี
เออ
แต่ว่ามือนี้ชวดแล้วล่ะพ่อซื้อสองหา มันออกหาเก้า
เอาไปซื้อซองหาหาซองคือกัน
อุ๋งอิง นี่ คนที่เจ้าของเงินอุ๋งอิง มันไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้วพูดไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
ไปไปไป
ไปแล้วไปแล้วมันไหลไปนู่นแล้ว
อันนี้จำว่าน่ะมันก็แจกอยู่ดีค่ะ
วันแห่งแดดคักๆเลย ตกบ่เหมือนหูเหมือนตาอยู่
พ่อเอกท่องคาถาเนี่ย
เอียงก็
แต่พระเอกท้องกระถาแล้ว
เอียงก็มังสโลเอียงก็
เฮ้ย
มันสโลว์ปิ้งปิ้งน่ะเป็นค่ายเป็นแก่งละนี่นี่
เออ
กำลังมา
เอาเลยให้คุณปิดครับหกวัน
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆครับอุ๋งอิ๋งมาแล้วนะครับผมเสี่ยอาร์มก็มาแล้วนะครับผม เราก็มาจอบเอาคือไก่ตีนะพี่น้องครับเนาะถ่ายบรรยากาศทุกคนครับ
ไม่ตั้งท่าเฝ้าๆมาเลยเด้อเดี๋ยวพ่อกับมาไปพูดอ่ะขับรถยากจังยังนี่
อย่านะ
ปีปีกายนี่
อย่าถ่ายอยากนะ
มันยังเป็นขี้ดินอยู่เด้รวมด้วย งานนี้ที่เราเซอร์ไพรส์รถพีเพชรสหรัฐจำได้ไหม
จำได้ค่ะ ปูเขามาค่ะ
แมนแล้วตรงนี้เป็นขี้ตมหมด
ว่าจะเสียอาบมึงมา
ย้ำมือแรงคนเต็มอยู่เนี่ยตอนแสดง
ไม่มา
แมน
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ที่ว่าเอารถ
พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม.